บางทีเห็นข่าวนะคะ จับผู้ร้ายก็คือแบบว่าจับคนที่กระทำความผิด
ครับ
แล้วของกลางคือบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ
หนึ่ง ชิ้นหรือ สอง ชิ้นเท่านั้นเอง
ครับ
เลยต้องมาอัปเดตกับคุณผู้ชมสักหน่อยแล้วว่าตอนนี้โทษมันร้ายแรงขนาดไหนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า อย่างที่พี่ตั้นบอกไปแหละ เอาง่ายๆว่า พอมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง การนำเข้ามาเขาก็ไม่ผ่านพิธีอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ มันก็ไม่ผ่าน
ไอ้
เพราะเขาห้ามนำเข้า
ถูก
มันไม่ใช่อนุญาตนะ มันคือห้ามเด็ดขาด เพราะฉะนั้นอนุญาตไม่ได้
อืม
พออนุญาตไม่ได้ถ้าเข้ามาแสดงว่าผิดแน่นอน
อืม อืม
ก็แค่นั้นเองคิดง่ายครับ
มันก็ต้องลักลอบ
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ลักลอบแล้วยังไงคะ ความผิด
โอ้ความผิดก็ก็หลายฐานเลย ถ้ามีการจำหน่ายก็ผู้จำหน่ายก็ผิด แล้วก็นำเข้ามาโดยไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากรก็ผิดตามพรบศุลกากร
อืม
และอีกส่วนหนึ่งก็พรบสรรพสามิตอีกกรณีไม่เสียภาษีนะครับมันก็โดนทั้งทั้งยวงไปอะครับ
ค่ะ อืม อันนี้คือคนที่ลักลอบเข้ามาแล้ว
ใช่ครับโทษสูงสุดเอาดีกว่า โทษสูงสุดสิบปีแล้วกัน
ค่ะ
เอาเอาโทษสูงสุดแล้วกัน
โอ้โฮ โอ้โฮ
ครับ
อันนี้คือหมายถึงว่าทั้งคนที่เอาเข้ามา คนที่มีไว้เพื่อจำหน่าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วคนที่เสพอะคะ
คนที่เสพเนี่ยมันก็คือมียาไอเขาเรียกว่าเป็นสารที่ต้องห้ามอะครับเอาไว้ในครอบครอง
อืม ก็คือน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า
ใช่ครับน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า
อืม
และซึ่งตอนนี้เห็นได้ข่าวว่ารัฐบาลก็ออกเอ่อประกาศกระทรวงกระทรวงสาธารณสุขมาใหม่อีกเรื่องนี้โดยตรงเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
อืม
ครับ
เมื่อก่อนนี้อาจจะมีการแอบลักลอบเปิดขายหน้าร้านแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเนื่องจากมีการปราบปรามอย่างจริงจังหน้าร้านเริ่มปิดลง
ครับ
แล้วก็มาขายในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ
ครับ
ไอ้การโฆษณาการขายตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยมันมีความผิดยังไงบ้างคะ
ก็ผิดเหมือนกันนะครับ ก็คือจำหน่ายยิ่งยิ่งผิดชัดเจนเลย
อืม
เพราะว่าหลักฐานจะง่ายกว่าการขายแบบหน้าร้านด้วยนะ
อืม
เพราะว่าคุณโฆษณาไงว่ามาขายมาหลักฐานปั๊บล่อซื้อได้ง่ายเลยครับ อันนั้นคือขายออนไลน์ยิ่งผิดเลยครับ
อืม บางคนเนี่ยบอกว่า เอ๊ะ หันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้า มันเลิกบุหรี่มวนได้ อันนี้มันไม่เป็นความจริงถูกต้องไหมคะ เพราะมันมีนิโคตินเหมือนกัน
มันเลย ไม่ใช่ ก็เหมือนกันมันก็คือก็ติดบุหรี่เหมือนกันไงแค่ไอ้เลิกจากนิโคตินธรรมชาติมาเป็นนินิโคตินสังเคราะห์ซะ
อืม
มันก็ติดเหมือนกันนะครับไม่ไม่มีอะไรแตกต่าง
อืม เพราะฉะนั้นความคิดนี้ตัดทิ้งไม่ได้เลยนะคะว่าถ้าเราวางบุหรี่มวนแล้วไปสูบบุหรี่ไฟฟ้า อันนี้มันก็ยังติดเหมือนเดิมคุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเลิกเนี่ยอาจจะต้องจากใจจริงๆนะ ถ้าจะเลิกบุหรี่ ทีนี้อย่างเรื่องของการจำหน่ายสินค้าพวกนี้คือมันเป็นสินค้าที่มันผิดกฎหมายอยู่แล้วถูกต้องไหมคะในตอนนี้
นะครับ ครับครับ
แล้วถ้านำมาจำหน่ายให้กับคนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี เออ โทษมันหนักขึ้นไหมคะ
คือ ตัวโทษเนี่ยมันเพราะมันเป็นกฎหมายที่ห้ามเด็ดขาด
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีว่าเฮ้ยจำหน่ายคนอายุเกินยี่สิบกับต่ำกว่ายี่สิบโทษจะแตกต่างไม่แตกต่างครับก็เหมือนกันเพราะว่าตัวตัวสินค้ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่สินค้าประเภทบางประเภทที่ที่ตัวสินค้ามันมันขายได้
อืม อืม
อาจจะกำหนดเรื่องอายุแต่เมื่อมันผิดกฎหมายก็คือจะขายใครก็คือผิดกฎหมายอย่างเดียว
อืม อืม
ครับ
คือไอ้บุหรี่ซอมบี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม มัน เอ่อ แพร่หลายมากๆที่ประเทศจีนและไต้หวัน
ไต้หวันใช่ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยมันมีการนำเข้ามาโดยผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยก็คือเป็นบุคคลสัญชาติอื่นเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เขาก็เอาไอ้ตัวเอโทมิเดตเนี่ยมาผสมในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็มาลอบจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทย
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันอันตรายมากๆ
ครับ
ตอนนี้คือกระทรวงสาธารณสุขก็เลยออก
นั่นแหละ ออกประกาศให้บุหรี่ซอมบี้หรือว่าเอเทมเอโทมิเดตเนี่ยนะครับเป็นวัตถุออกฤทธิ์และจิตประสาทประเภทที่สอง
ค่ะ อื
นะครับ
ม
มันก็คือเป็นสารต้องห้ามนะครับถ้าใครเสพหรือใครขายจำหน่ายก็จะมีความผิดนะครับ
ค่ะ แล้วทีนี้โทษหนักไหมคะ
โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหนักไหมลูก
พืชกัญชา
ครับ
นำมาสกัดแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ในการรักษาให้กับผู้ป่วยได้ในบางเคส
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยพอเป็นเรื่องของสมุนไพรควบคุมขึ้นมาแล้วเนี่ยใครที่ไม่ได้รับอนุญาต เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความผิด
มีความผิดใช่ครับ
ไอ้ร้านที่เราเห็นทั่วๆไปเนี่ยแสดงว่าทุกร้านต้องมีใบอนุญาต
ใช่ครับ
ทีนี้ไอ้ใบอนุญาตเนี่ยเรามันต้องมีหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบไหมคะว่าไอ้ส่วนที่เขาขายเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า
ก็ต้องมีก็คือก็คือตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็มีคณะกรรมการที่คอยตรวจสอบอยู่แล้วครับ
อืม
และหน่วยงานก็เข้าไปตรวจสอบก็เรื่องขึ้นกับถ้ามีอะไรก็กรมการแพทย์แผนไทย
อืม
มันก็จะมีเพราะอันนี้ขึ้นอยู่กับแพทย์แผนไทยนะ
อืม
ไม่ไม่ใช่ยาเสพติด
ค่ะ
ไม่ใช่แพทย์แผนปัจจุบันบางทีเราอาจจะมีหน่วยงานเยอะหน่อยนะครับแพทย์แผนไทยครับ
ค่ะ